สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนมกราคม สองห้าหกแปด นี้ของชาวราศีพิจิกนะคะ หรือว่าชาวลัคนาพิจิกก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นขอเริ่มจากเรื่องสำคัญของคุณนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ก่อนนะคะ เรื่องสำคัญที่คุณจะได้เจอนะคะ จะเป็นเรื่องอะไร ชาวพิจิกแหมเปิดไพ่มาดีเลยทีเดียวนะคะไพ่พระขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใครที่บูชาพระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้บูชาหนักๆเลยนะ หรืออาจจะเดินทางไปที่ศาสนสถานนะคะ ที่มีพระพิฆเนศนะคะ อยู่ก็ได้นะคะ ไปบูชาท่านถึงที่นั่นนะคะ แล้วก็กราบไหว้อวยพรนะคะ ขอไม่ใช่อวยพรสิกราบไหว้ขอพรนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการคุณจะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณปรารถนานะคะ ดูเหมือนดูเหมือนว่าเดือนนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ จะอยู่ข้างๆคุณนะคะอ่ะนอกจากนี้นะคะจะต้องเตือนชาวพิจิกเรื่องหนึ่งนะคือเรื่องของการเงินนะคะ หรือเรื่องของผลประโยชน์การเงินอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะกำลังอยู่กำลังจะหลุดมือคุณไปนะคะ ดังนั้นนะถ้าคุณรู้แล้วว่าเออเรื่องเงินเรื่องทองคุณจำเป็นต้องสปีดให้มันให้มันให้มันเร็วกว่านี้ คุณก็จำเป็นต้องเร่งมือตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผลประโยชน์กองนี้มันหลุดไปเข้ามือคนอื่นนะคะ โอเค ช่วงนี้อาจจะต้องทำงานดึกบ่อยนะคะ คือเหมือนกับว่าจ็อบมันเยอะอะไรมันเยอะนะคะ ร้อนเงินด้วยแหละเรานะชาวพิจิก เดือนนี้จะมีโอกาสเรื่องของการเข้าไปข้องเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของทางกฎหมายนะคะ เช่นอาจจะดีลกับคนในเครื่องแบบนะคะ ทหารตำรวจทนายนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานด้านกฎหมายสรรพากรนะคะ หรือว่าเรื่องการเงินที่มันสำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็อาจจะได้มีการเซ็นสัญญา ลงนามเอกสารสำคัญ จัดการเรื่องของเอกสารทางกฎหมายทางราชการอะไรต่างๆ เข้ามาด้วยนะคะ อ่ะเรื่องสำคัญของคุณประจำเดือนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลงลึกกันทีละเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องการงาน การเรียน การเงิน สุขภาพความรักนะคะ มกราคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ เริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนนะคะ ชาวพิจิก การงานคุณเดือนนี้จะเป็นยังไงคะ การงานคุณนะคะ เปิดมาคุณได้ไพ่ The Fool เลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วย The World แล้วก็ The Magician หุ้ยชาวพิจิกคุณได้ไพ่ใหญ่นะคะ ได้ไพ่เมเจอร์หมดเลยนะ ทั้งเดือนนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของมีเรื่องสำคัญหมุดหมายสำคัญการงานหรือโปรเจกต์ที่สำคัญเกิดขึ้นนะคะ หรือการตัดสินใจที่สำคัญของคุณก็ได้ในช่วงมกรานะ เปิดต้นปีมานะคะ สิบ วันแรกวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ มกราคมนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool นะคะ ดูเหมือนว่าช่วงต้นต้นเดือนคุณยัง <laughs> คุณยังไม่มีเรียกว่ายังไม่มีกระจิตกระใจจะกลับมาทำงานสักเท่าไหร่นะคะ บางคนยังมีการลาต่อเนื่องนะคะ หรือว่ากลับมาทำงานแล้วก็จริง แต่ก็ทำงานแบบเหมือนยังขำๆยังชิลๆอยู่นะคะ แล้วก็เรียกว่ายังไม่มีอะไรที่เป็นสาระสำคัญมากนักในช่วงต้นเดือนนี้นะคะ บางคนจะมีน้องใหม่เข้ามาช่วยงานนะ รับเด็กใหม่มาอะไรมานะ แล้วน้องมันบางทีก็ยังไม่ติดยังไม่ประสีภาษามั่ง หรือบางทีก็ติดเล่นนะคะ เกินไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องต้องดูแลอบรมใกล้ชิดหน่อยนะคะ อยู่ไม่ค่อยติดโต๊ะเดินทางบ่อยอะไรบ่อยนะคะ อันนี้พูดถึงทุก status นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำนะคะ หรือว่าจะเป็นฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของกิจการก็ตามทีนะคะ The Fool แบบนี้เนี่ย เปิดปีมานะคะ ยังไม่ค่อยมีงานมีการทำสักเท่าไหร่นะคะ ทำ ทำมั่งไม่ทำมั่งนะคะ ยังขำๆชิวๆของคุณไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาช่วงกลางเดือนนะคะ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ คุณได้ไพ่ The World นะ อ่ะ การงานเริ่ม เริ่มมีเข้ามาละนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นงานที่สัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาตินะคะ บางคนจะต้องมีการเดินทางไกลเพื่อติดต่องานนะคะ หรือว่าติดต่อดีลกับชาวต่างชาติเยอะอะไรเยอะนะคะ จะมีการวางแผนงานในระยะยาวสำหรับตัวคุณเองและสำหรับหน่วยงานด้วยนะคะ บางคนปลายปีคือยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำแผน ยังไม่ได้ทำแผนปีใหม่อะไรสักเท่าไหร่เนี่ย มองว่าคุณน่าจะมาทำช่วงประมาณกลางกลางเดือนนะคะ กลางกลางเดือนมกราคมเนี่ยแหละนะคะ มันอาจจะเป็นแผนแบบชนิดที่แบบไม่ใช่แค่ปีนี้นะ อาจจะเป็นแผน สาม ปี ห้า ปีนะคะ หรือว่าเป็นแผนของตัวคุณเองก็ได้นะคะ ว่าเออ หลังจากนี้ไปถ้าเราอยู่กับอาชีพนี้สักแบบ สอง ปี สาม ปีแล้วเราจะเปลี่ยนไหม หรือเราจะไปทำอะไรเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ช่วงปลายเดือนนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician อ่ะจะเริ่มมีงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ลูกค้าใหม่นะคะ อะไรใหม่ๆนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยเข้ามานะคะ เข้ามาให้คุณเริ่มวุ่นวายละนะคะ แต่มองว่าเป็นความวุ่นวายชนิดที่คุณสามารถ handle ได้นะคะ คุณรับมือกับมันได้นะ จริงๆค่อนข้าง ค่อนข้างสนุกตื่นเต้นซะด้วยซ้ำไปนะคะ ไพ่แบบนี้ได้เจอเจอผู้คนใหม่ๆนะคะ แต่ต้องเตือนนิดนึงนะ ไพ่แบบนี้เวลาเจอคนหน้าใหม่ๆ อุ๊ย อาจจะเป็นลูกค้าใหม่ หรือว่าคนที่มาดีลงานใหม่กับเราด้วยเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อถือได้นะ ไพ่ The Magician บางทีมันก็ คือมันพูด มันพูดเกินจริงอะ มันโม้เกินจริงนะคะ อาจจะต้องหาสักสิบ หาสักร้อย ประมาณนี้นะคะ แต่โดยรวมภาพรวมการงานของคุณดีนะคะ อ่า สำหรับฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่าเจ้าของกิจการก็จะมีลูกค้าใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสเปิดช่องทางการงานขยาย ขยายธุรกิจใหม่ๆเนี่ยนะคะ เข้ามาในช่วงปลายเดือนด้วยนะคะ อ่ะ การงานจัดไว้ดีเลยทีเดียวนะ ชาวพิจิกนะคะ มาต่อกันสำหรับเรื่องของการเรียนนะคะ การเรียนน้องๆจะเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนมกรานี้นะคะ การเรียนคุณนะคะ blank card อ่า blank จริงๆอ่ะช่วงต้นเดือนยัง blank อยู่เลย ยังไม่รู้จะทำอะไร ยังไม่มีแผน ยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ยังเหมือนแบบติดลมบนกับการเที่ยวอยู่นะคะ กลับมาก็ยังถ้าไปเรียนถ้าไปสอบก็จะไปแบบหัว blank blank อ่ะนะคะ อนาคตยังไม่คิดอะไร ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอยู่ในหัว ยังรู้สึกว่ายังอยากเที่ยวอยู่ ยังอยากนอนต่ออยู่เลย <laughs> นะคะ พอเข้ากลางเดือนหลังวันที่ สิบ เป็นต้นไปนะคะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มกราคม Four Pentacles นะคะ คุณจะเริ่มเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องคะแนน เรื่องของการสอบอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้นละนะ จะเริ่มหาเวลาเวลาอะไรต่างๆของตัวเองนะคะ แล้วก็คือ คุณจะไม่ค่อยให้คุณคะคุณจะไม่ค่อยอยากให้ใครอ่ะมายุ่งกับคุณมากนักนะคะ คุณอยากจะบริหารจัดการเรื่องการเรียนอะไรต่างๆของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ ถ้าอาจจะมีเรื่องของการจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินบางก้อนสำหรับเรื่องของการเรียนด้วยนะ แต่คุณก็ยึกยักอ่ะ คุณยังไม่ยอมจ่าย ยังไม่อยากยอมลงทุนอะไรแต่ตอนนี้ กังวลว่าเออเราจ่ายไปตรงนี้ไปติวตรงนี้เนี่ยจ่ายค่าเรียนอะไรไปมันจะคุ้มไหมว่าอะไรอย่างนี้ จะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงกลางเดือนนะคะ ต่อมานะคะในช่วงปลายเดือนนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมคุณได้ไพ่ Strength นะคะ การเรียนเริ่มมาหนักแน่นมากขึ้นแล้วนะคะอาอาจารย์เขาเริ่มปล่อย อาจารย์เขาอาจจะปล่อยปล่อยคุณนะคะนะยังอาจจะยังไม่ค่อยจะอะไรมากนักในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบ แต่พอหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ งานเริ่มเข้ามากขึ้น รายงานมา report มาวิจัยมาโตนโตนทวงถามงาน ผลงานไปถึงไหนการบ้านส่งหรือยังนะคะ หรือถ้ามี test มีสอบอะไรในช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ยคุณเตรียมรับไว้ได้เลยว่ามันมันดุจริงๆ <laughs> ต้องบอกนะคะ เรียนก็โหดนะคะ สอบก็ดุมากๆนะคะ แต่มองว่าคุณจัดการได้ไหมอ่ะขอให้มีความรับผิดชอบก็แล้วกันนะคะ คุณก็น่าจะ handle อยู่ เพียงแต่ว่า handle ได้แบบเหนื่อยๆหน่อยก็แล้วกันนะคะ การการงานการเรียนไปแล้วต่อมาขอดูเรื่องของการเงินนะคะ การเงินชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนมกรานี้ การเงินคุณนะคะคุณได้ไพ่ The Moon นะ แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ Seven of Cups นะคะอ่ะการเงินนะคะ ต้องระวังระวังเอาไว้หน่อยเนาะ โดยเฉพาะช่วงต้นต้นเดือนที่ยังติดเที่ยวติดเล่นอะไรอยู่เนี่ยนะ เงินรั่วนะคะ เงินหาย บางทีเงินหายไปเพราะตัวเองใช้เองแล้วลืมนะคะ แล้วก็แต่ใดๆก็ตามที The Moon ขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกโกงนะคะ ถูกยักยอกทรัพย์นะ หรือว่าแบบอุ๊ยข้าวของสูญหายเพราะว่าเราไปวางผิดที่แล้วมีคนฉวยไป อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ อย่าไป อย่าไปหลงกลมิจฉาชีพนะคะ อย่าไปหลงเชื่อใครเรื่องของการลงทุนมากนัก เพราะว่าต้นเดือนเนี่ยมีเกณฑ์โดนโกงสูงมากนะคะ อ่า โอเค ประมาณนี้ กลางกลางเดือนนะคะไพ่การเงินดีขึ้นนะคะคุณได้ Queen of Pentacles คุณจะรอบคอบ คุณจะมีเรื่องของการวางแผนด้านการเงินที่ดีกว่าเดิมนะคะบางคนกำลังตรวจสอบเรื่องของกระเป๋าตังค์ตัวเอง บัญชีตัวเองนะเอ๊ะฉันจะลงทุนตรงนี้ดีไหมฉันจัดสรรเงินที่ใช้ภายในบ้านภายในครอบครัวโอเคหรือยัง หรือว่าบางคนกำลังวางแผนว่าเออเราจะเก็บเงินเท่าไหร่เพื่อที่จะซื้อบ้านได้ซื้อรถได้ดีนะคะ ช่วงปลายเดือนนะคะ Seven of Cups นะคะอ่าพอจัดสรรเงินกลางเดือนได้ดีแล้วหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะ ดูเหมือนว่า <laughs> ต่อมนักช็อปของคุณจะเริ่มทำงานอีกครั้งนะคะไอ้นั่นก็อยากได้ไอ้นั่นก็อยากมีนะคะอยากได้ไปทั่วเลยนะคะ บางคนจะมีเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการทำศัลยกรรมนะคะนะเห็นบนเห็นบริเวณใบหน้านะคะอาจจะไปทำตานะคะหรืออาจจะไปเเสริมสวยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเสียเงินจุกจิกจุกจิกกับเรื่องความสวยความงามหรือว่าเรื่องของแบบความสุขที่มันเอ่อยังไงดีอะเอาเป็นว่าแล้วแต่คนก็แล้วกันนะคะบางคนก็พอใจที่อยากจะให้ตัวเองสวยขึ้นนะก็แต่ใดๆก็คือบริหารจัดการ cash flow ต่างๆให้ดีก็แล้วกันนะคะคุณน่าจะมีการทำตานะหรือว่าตัดแว่นใหม่หรือว่าทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับบริเวณใบหน้านะคะเสียเงินเสียทองแหละช่วงนี้นะคะอ่าโอเค ขอดูเรื่องของสุขภาพหน่อยนะคะสุขภาพของคุณในช่วงเดือนมกราคมมีอะไรต้องระวังบ้าง สุขภาพคุณนะคะ The Chariot นะคะแล้วก็ Five of Wands นะคะสุขภาพร่างกายมองว่ายังคงยังคงโอเคดีอยู่นะคะแต่คุณจะเจ็บเล็กเจ็บน้อยป่วยเล็กป่วยน้อยอ่ะนะคะหรือว่าเกิดอุบัติเหตุแบบต้องต้องอ่องอ่องนะคะเช่นอยู่ๆแบบเดินเดินอยู่ดีมีอะไรก็ไม่รู้หล่นใส่หัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เจ็บกันไปนะคะแล้วก็ จริงๆอ่ะไพ่ใบนี้มันเป็นกำลังกายกำลังใจทั่วไปอ่ะมันโอเคดีอยู่นะแต่ว่าคุณระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแล้วกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นใครทะเลาะกันนะคะ ให้หนีห่างๆระวังโดนลูกหลง แล้วก็อย่าไปต่อล้อต่อเถียงนะคะกับคนที่ไม่มีอะไรจะเสียด้วยไม่งั้นคุณอาจจะได้เสียเลือดเสียเนื้อได้นะคะอันนี้ต้องระวังนะ มาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะความรักของชาวพิจิกนะคะในช่วงเดือนมกราจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะดูให้ทีละ status นะคะชาวพิจิกนะ เริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะพิจิกที่โสดอยู่นะมกราคมจะเป็นยังไงบ้างคะจะมีโอกาสใหม่ๆอะไรเข้ามาไหม Wheel of Fortune นะคะแล้วก็ Queen of Wands นะคะแล้วก็ The Hermit นะดูเหมือนว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณช่วงเดือนมกราคมนี้ส่วนใหญ่ก็มาในฟอร์มของความเป็นเพื่อนทั้งหมดนั่นแหละนะคะไพ่คือคือไพ่โดยรวมมันยังเป็นความโสดมันยังเป็นอะไรที่ไม่มีคู่อยู่เลยแล้วตัวคุณเองเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของอะไรต่างๆอ่ะคือคุณก็ยังไม่ได้ชัดเจนกับคุณสักเท่าไหร่นักนะคะว่าเอ๊ะคุณชอบคนแบบไหนคุณจะเอาอะไรยังไงนะคะแล้วช่วงนี้ก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองอะไรต่างๆของคุณก็ไม่รู้เนาะต่อให้มีคนเข้ามาคุณก็ยังไม่สนนะคะแล้วก็ จริงๆช่วงนี้มันยังแบบแบงค์ๆด้วยนะคะ เข้ามาก็จะเป็นลักษณะของคนที่ช่วยเหลือกันหรือเป็นมิตรภาพกันซะมากกว่านะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะ เดือนนี้คุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ Ace of Wands นะคะ Ace of Swords นะคะ แล้วก็ The Empress นะคะ คุณกับคนคุย คุณกับคนคุย คุณจะมีเรื่องของการ โอ้ คุณจะมีโอกาสเรื่องของการที่พัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็มีเรื่องของการมี status ที่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนคุณทั้งคู่อะ คล้ายๆกับว่ามันถึงจังหวะเวลาที่มันจะมีการตกลงใจ ตกลงคุยกันนะคะ แล้วก็รู้สึกขึ้นมาได้พร้อมๆกันว่า เออ มันก็สมควรแก่เวลาแล้วนะ ที่เราจะให้คำว่าแฟนอะกับใครสักคนนะคะ อาจารย์มองว่าค่อนข้าง ใจตรงกันทั้งคู่เลยทีเดียวนะคะ ไพ่จบคุณออกมาเป็น The Empress นะคะ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกที่คุยกับใครมาได้สักระยะแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ดี คุณจะเป็นฝ่ายเอ่ยถามตรงนี้ก่อนกับเขาก็ได้นะคะ มีโอกาสว่าเขาจะตกลง say yes กับคุณนะคะ เป็นแฟนกับคุณด้วยเช่นกันนะคะ แถมความรักครั้งนี้มีโอกาสของความจริงจังในระยะยาวที่สูงด้วย แต่ใดๆก็ตามที เตือนนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บวันนี้ตกลงเป็นแฟนกัน พรุ่งนี้นี่คือสะบะระหึ่มแล้วปรากฏว่า อ้าว The Empress มันเป็นไพ่ที่ท้องง่ายนะคะคุณ อ่า เป็นไพ่ที่ท้องง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือไม่ได้ห้ามเรื่องแบบนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณจะต้องทำความรู้จักกัน แต่ว่าป้องกันไว้หน่อยก็ดี ถ้าคุณยังไม่พร้อม หรือคุณยังไม่ชัวร์ในตัวคนคนนี้จริงๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ คุณกับแฟนเป็นยังไง The Hangman นะคะ The Emperor นะคะ แล้วก็ Five of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าความเอาแต่ใจ ความเอาแต่ตัวเองของแฟนคุณในเดือนนี้เนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ คุณหมดอาลัยตายอยาก คุณไม่รู้ว่าคุณจะไปยังไงต่อกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เสียใจไหม มีเรื่องทำให้เสียใจกันได้แน่นอนนะคะ อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เช่น นัดกันไว้แล้ว เออ เดี๋ยวเราจะไปที่นู่นที่นี่กัน เราจะทำนู่นทำนี่กันอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าโดนบิด เขาบิดคุณ เพราะว่าเขามีเหตุผลอื่นๆที่เขาคิดไปเองว่ามันสำคัญมากกว่าตัวคุณ หรือว่าคำสัญญาที่เขาให้กับคุณนะคะ คุณแต่คุณก็เลิกเขาไม่ได้อะนะคะ เหมือนคุณผูกพันอยู่กับคนคนนี้อยู่ด้วยกันมานานแล้ว หรืออาจจะผูกพันด้วยเรื่องของเงื่อนไขการเงินเรื่องของแบบเอ่อหลักทรัพย์อะไรอื่นๆใดๆนะคะ เลิกกันไม่ได้แล้วก็อยู่อย่างขมๆนะคะ แต่นิดนึงนะคะ อาจารย์อาจจะพยากรณ์แล้วแบบโอ้โหมันทำไมมันฟังดูแบบอ่า ร้ายขนาดนี้นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้คุณไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมาก่อน คือคบอะไรกันมาดีๆนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเดือนนี้ก็คือ คุณอาจจะต้องทำใจบ้างว่าเดือนนี้นะคะ สิ่งที่เขารับปากคุณไว้นะคะว่าเออจะได้ทำนู่นเดี๋ยวทำนี่ให้ เขาอาจจะยังทำไม่ได้นะคะ คุณอาจจะต้องเตรียมใจรอ เพราะว่าเขามองว่าเรื่องเงินเรื่องตำแหน่งหรือเรื่องอื่นๆน่ะมันมีความสำคัญกับตัวเขามากกว่า เขาต้องเอาสิ่งนั้นก่อนนะคะ แล้วคุณมีมีหน้าที่ทำได้แค่รออย่างเดียวเท่านั้น คุณทำอย่างอื่นไม่ได้นะคะอืม มาให้ไพ่ใบชาเขาให้คำแนะนำคุณหน่อยนะคะนะไพ่ใบชาอยากบอกอะไรชาวพิจิกในเดือนมกราคมนี้อีก Caterpillar นะคะ Things will not always be this way a change is coming ดูเหมือนว่าชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะคะ เช่นเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนบุคลิก เปลี่ยนสายงานนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแบบสายการเรียนอะไรอย่างเงี้ยไปเลยนะคะ หรือบางคนแปลงร่างใหม่ไปเลยนะคะ จากแบบรูปร่างแบบนึงกลายเป็นอีกแบบนึง แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ Share feel it someone new is entering your life นะคะ อืม จะมีคนบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โอเค แล้วก็ดูท่าทางน่าจะเป็นคนสำคัญด้วยนะคะ เป็นหมุดหมายสำคัญนะคะ แล้วก็คนคนนี้น่าจะมีส่วนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรของคุณบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ เดือนนี้นะคะไพ่เขาบอกว่าอย่าลดละความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังพยายามมาอยู่ มันอยู่ในจุดที่ถูกต้องแล้วเดินไปในเวที่ถูกต้องแล้วนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมั่นคงแล้วก็ชัดเจนขึ้นเอง ขอเพียงคุณอย่า คุณอย่าลดความขยันของตัวเองลงก็แล้วกันนะคะ ไพ่บอกประมาณนี้นะคะสำหรับชาวพิจิกในช่วงเดือนมกราคมนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ มาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะ ปีที่แล้วชีวิตเป็นอะไรยังไงมานะคะ หรือว่าคำพยากรณ์มันแม่นไม่แม่นอะไรยังไงนะคะ ก็มาเล่าให้กันฟังบ้างจะขอบคุณมาก สวัสดีปีใหม่สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ขอให้มีความสุขนะ ตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย